การพยากรณ์การอ่านมือในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ เคยมีใครบอกคุณไหมว่า มือบอกอะไรได้มากกว่าที่คิด เพราะมือไม่ใช่แค่ใช้หยิบจับหรือเขียน แต่มือเป็นหน้าต่างของบุคลิกภาพ ความคิด และสภาวะของร่างกาย วันนี้รายการมาดูฟังจะพาไปสำรวจวิทยาศาสตร์การแพทย์การอ่านมือ หรือที่เรียกว่า
Chirology.
เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะของมือกับบุคลิกภาพของมนุษย์ เพราะมือเป็นการสะท้อนของลักษณะทางจิตใจ อารมณ์ ความคิด และลักษณะทางจิตวิทยาของแต่ละบุคคลได้อย่างลึกซึ้ง
Doctor Charlotte Wolff.
แพทย์หญิงชาวเยอรมันและอังกฤษเป็นนักจิตวิทยาที่มีบทบาทเด่นทางด้านเพศวิทยาและการวิเคราะห์มือ ผู้ซึ่งเชื่อว่ามือคือสมองที่มองเห็นได้ มือที่อ่านไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นบุคลิกภาพ ความคิด และความสามารถของบุคคล จากงานตีพิมพ์ ด้าน
Chirology. Studies in Hand Reading, nineteen thirty-six. The Human Hand, nineteen forty-two. A Psychology of Gesture, nineteen forty-five.
มือเป็นอวัยวะที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตมนุษย์ โดยสามารถแบ่งหน้าที่หลักออกเป็นสองประการได้แก่ การเป็นอวัยวะที่รับรู้การสัมผัส และการเป็นเครื่องมือหลักในการทำสิ่งต่างๆ มือจึงเปรียบเสมือนดวงตาของสมอง เพราะมือเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญของลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับต่อมไทรอยด์ที่มีผลต่ออารมณ์ ความคิด และพรสวรรค์ มือของเด็กมักจะมีลักษณะคล้ายกับพ่อหรือแม่ เนื่องจากได้รับพันธุกรรมมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แม้จะยังอยู่ในช่วงพัฒนาไม่เต็มที่ก็ตาม และเป็นสื่อกลางที่จะช่วยให้มนุษย์รับรู้และตอบสนองต่อโลกภายนอก ที่ผ่านระบบประสาท อารมณ์ และจิตใจ การสัมผัสและการใช้มือของเด็ก จึงมีความสำคัญต่อการเรียนรู้และพัฒนาของร่างกายและจิตใจ ดังนั้นทุกแรงสั่นสะเทือนจากภายนอก สะท้อนกลับไปยังสมองเป็นผลรวมของการตอบสนอง ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนหล่อหลอมให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าบุคลิกภาพ เฉพาะของแต่ละบุคคล
Doctor Wolff.
ได้พัฒนาแนวทางเชิงวิทยาศาสตร์ แยกออกจากไสยศาสตร์ หรือโหราศาสตร์ โดยใช้ลักษณะทางกายภาพของมือ เช่น ฝ่ามือ นิ้วมือ ความยืดหยุ่นของมือ ผิวหนังของฝ่ามือ เส้นบนฝ่ามือ มาเป็นเกณฑ์ในการวิเคราะห์บุคลิกภาพ โดยแบ่งประเภทของมือได้ สิบสอง ประเภท ประเภทที่หนึ่ง มือธาตุดิน
Earth.
มีลักษณะที่มีฝ่ามือที่กว้าง นิ้วสั้น ผิวหยาบ แข็งแรง เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ มีความมั่นคง ขยัน ติดดิน และมีเหตุผล ประเภทที่สอง มือธาตุน้ำ
Water.
มีลักษณะมีฝ่ามือที่ยาว นิ้วยาว ผิวนุ่ม ชุ่มชื้น มีบุคลิกภาพ มีความอ่อนไหว จินตนาการสูง เข้าใจผู้อื่นได้ดี ประเภทที่สาม มือธาตุไฟ
Fire.
มีลักษณะฝ่ามือที่สั้น นิ้วสั้น ผิวแห้ง เส้นมือชัด เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่มีความกระฉับกระเฉง แต่ใจร้อนและมีความมุ่งมั่น ประเภทที่สี่ มือธาตุลม
Air.
มีลักษณะฝ่ามือและนิ้วยาว มีผิวที่แห้ง มีบุคลิกภาพที่ฉลาด ว่องไว ขี้สงสัย มีการสื่อสารที่ดี ประเภทที่ห้า มือปรัชญา
Philosophical.
จะมีลักษณะนิ้วที่ยาว ข้อต่อเด่น เส้นมือซับซ้อน มีบุคลิกภาพที่มีความลึกซึ้ง สนใจความหมายชีวิต ปรัชญา ประเภทที่หก มือผสม
Mixed.
มีลักษณะของมือที่มีความหลากหลายผสมหลายแบบ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่มีความยืดหยุ่น เรียนรู้ไว แต่ก็ลังเลไม่ค่อยแน่นอน ประเภทที่เจ็ด มือศิลปิน
Artistic.
จะมีลักษณะนิ้วเรียวยาว ผิวนุ่ม มีเส้นที่อ่อนพลิ้ว เป็นคนที่มีบุคลิกภาพมีอารมณ์อ่อนไหว มีความโรแมนติก รักศิลปะ ประเภทที่แปด มือสี่เหลี่ยม หรือมือมีระเบียบ
Square.
จะมีลักษณะมือและนิ้วเป็นสี่เหลี่ยม มีเส้นที่เรียบง่าย เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ มีระบบระเบียบจริงจัง ตรงไปตรงมา ประเภทที่เก้า มือปัญญาชน
Mental.
มีลักษณะนิ้วที่ยาว แต่มีเส้นที่แคบ มีข้อต่อที่เด่น มีผิวที่บาง มีบุคลิกภาพเป็นคนช่างคิด มีวินัย ชอบเรียนรู้ ประเภทที่สิบ มือปฏิบัติ
Practical.
มีลักษณะมือที่หนา นิ้วสั้น เส้นไม่ซับซ้อน เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ ทำจริงขยัน เป็นเหตุเป็นผล ประเภทที่สิบเอ็ด มือนักคิดในอุดมคติ
Idealistic.
มีลักษณะมือบาง นิ้วยาว มีเส้นที่มีลวดลายเฉพาะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพ มีอุดมคติ มีจินตนาการ รักความหมายชีวิต ประเภทที่สิบสอง มืออารมณ์
Emotional.
มีลักษณะมือที่อุ่น สีออกแดง แต่มีเส้นหัวใจที่ชัด เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่มีความอ่อนไหว รักแรง เสียใจง่าย แสดงอารมณ์ชัดเจน หลักในการวิเคราะห์มือเพิ่มเติม หนึ่ง คือต้องสังเกตลักษณะของฝ่ามือ เรื่องของความยาวความกว้าง ความแข็งหรือความนุ่มนวล สอง ให้ดูรูปร่างของนิ้ว ว่ายาวหรือว่าสั้น มีข้อต่อเด่นหรือไม่ สาม ดูที่ผิวมือ ว่าแห้งหรือมีความชุ่มชื้น หรือว่าหนา หรือว่าบาง สี่ ดูที่เส้นมือ เส้นของหัวใจ เส้นสมอง เส้นชีวิต ว่ามีความเด่นหรือว่าจาง การวิเคราะห์มือที่มีความยืดหยุ่นของมือ ให้ความหมายบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางความคิด แต่ถ้ามีผิวมือที่มีผิวหยาบหมายถึงคนที่ติดดิน ถ้ามีผิวมือที่มีความนุ่มจะหมายถึงเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ส่วนในเรื่องของเส้นสายลายสัญลักษณ์บนมือก็จะเสริมความเข้าใจ เช่น เส้นชีวิตหมายถึงพลังชีวิตหรือว่าสุขภาพ เส้นสมองก็หมายถึงความคิด ส่วนในเส้นของหัวใจจะหมายถึงอารมณ์ต่างๆ การอ่านมือช่วยให้เรามองเห็นถึงความหลากหลายของมนุษย์ ผ่านมือของกันและกันได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รายการมาดูฟังที่ช่อง Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ